ในการใช้ Joomla นะครับ ส่วนประกอบที่เรามองเห็นที่หน้าเว็บเพจซึ่งกำลังแสดงอยู่ตอนนี้นะครับ มันประกอบไปด้วยกลุ่มก้อนของ เอ่อเรียกว่าตัวที่นำเข้ามาใช้งาน อย่างเช่น ก้อนตรงนี้ที่เราเห็นนะครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นก้อนก้อนหนึ่ง เป็นก้อนก้อนหนึ่ง แล้วก็มาแปะแปะรวมๆกันนะครับ อย่างพวกปฏิทินนี้ก็เป็นก้อนหนึ่ง อย่างข่าวสารนี้ก็เป็นก้อนหนึ่ง ทีนี้เวลาเขาเอามาใช้เนี่ยเขาก็คล้ายๆกับว่าไป สร้างแต่ละก้อนไว้ แล้วมาบอกว่าให้วางตรงไหนในส่วนของหน้าเว็บ อย่างภาพสไลด์โชว์ตรงนี้ก็เป็นเป็นก้อนก้อนหนึ่งเหมือนกัน ไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าเป็นก้อนๆเนี่ยครับ มันก็เรียกกันว่า module ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีหน้าที่สำหรับใช้งานที่แตกต่างกัน อันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะ ไม่เหมือนกับเว็บไซต์ทั่วไปที่เราเข้าใจในอดีตที่เราใช้วิธีเขียนกันเป็นบรรทัด แต่นี่เราจะเขียนกันเป็นกลุ่มๆ เมนูก็เป็นก้อนก้อนหนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างนั้น อันนี้เราเรียกกันว่า module module จะเป็นตัวที่ใช้ทำงานเพื่อเอามาวางว่าจะวางตรงไหน